วันนี้ผมจะไข่ใน บูฮาเว่นอ่ะ วันนี้ระดับ baby นะครับ
แกด้วย
สุขสันต์วันอีสเตอร์เนี่ยนะครับ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนอีกแล้วนะครับ
ชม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 
ระดับ baby นะฮะ ไปหากัน ไข่ใบแรกก็จะอยู่ตรง บ่อน้ำนะทั้งสองใบเลย ใบที่สองก็จะอยู่ตรง
สวัสดีค่ะคุณหล่อเมืองสอน
แล้วมัน มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมันอยู่ตรงเอ่อ ต้นไม้กระถางที่สองนะประมาณป้าย แล้วใบที่สามก็อยู่ตรงนี้นะ ตรงประมาณสถานีรถไฟตรงต้นไม้ที่สองต้นไม้ที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ มานั่ง แล้วก็ตรง แล้วก็ตรงนี้นะ ประมาณสถานีตำรวจแล้วก็เก็บตรงนี้อีกนะ ก็อยู่สถานีตำรวจทั้งสองอัน แล้วมันจะอยู่ตรงชิงช้านะครับอันที่ หนึ่งแล้วมั้ง แล้วไข่ใบที่สิบนะ อยู่ตรงต้นไม้สถานีรถไฟนะแค่นี้ก็จะได้ มอเตอร์ไซค์แล้ว เราก็จะได้มอเตอร์ไซค์แล้ว เราก็จะได้มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ
มอเตอร์ไซค์
แล้วก็ขับ ได้ตามใจด้วยนะครับ
อยู่ข้างหน้า
ตอนนี้ อมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับบ๊ายบายครับ